เพราะผมบอกเลยประเด็นนี้ประเด็นสำคัญมากนะเพราะมันมีการวางแผนตั้งแต่ต้นถูกต้องไหม มีการวางแผนกันมาตั้งแต่ต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกเรือไม่ว่าเรื่องของการอ่าเขาเรียกว่าทำลายความน่าเชื่อถือนะและผมกำลังคิดว่าการที่ส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ็คเนี่ย ไม่ใช่เป็นความคิดของแม่หรือเปล่าอันนี้คือผมกำลังคิดนะอันนี้คือมุมที่ผมกำลังจะหาคำตอบอยู่ว่าการที่ส่งโทรศัพท์มือถือไปให้เนี่ยไม่ใช่เป็นความคิดของแม่หรือเปล่าแต่มีคนเสี้ยมให้แม่ไปส่ง ส่งมือถือไปให้บังแจ็คด้วยจุดประสงค์เดียวคือต้องการให้มือถือนี้สาบสูญและหายไปเพราะถ้ามือถือนี้อยู่กับแม่ โอกาสที่มันจะโดนกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ถูกต้องไหมโอกาสที่ถ้าแม่เอาไปขายมันก็สามารถเอากลับมาได้แต่ถ้าเกิดส่งมือถือนี้ไปให้บังแจ็ค และทุกคนนับส่วนใหญ่เมื่อตอนนั้นทุกคนก็คิดว่าบังแจ็คเป็นคนไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็คิดว่าถ้าส่งไปให้บังแจ็คโทรศัพท์เครื่องนี้จะไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะไม่มีวันกลับมา แต่เขา วางแผนผิด นะวางแผนผิดเพราะเขาไม่คิดว่าบังแจ็คจะเป็นคนแบบนี้เขาไม่คิดว่าบังแจ็คเนี่ยนะครับจะทำการอะไรครับเขาเรียกว่าอะไรเก็บโทรศัพท์เอาไว้จนถึงสามปีไม่ขายไม่อะไรและที่สำคัญคือเขาต้องการอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติส่งไปนะแล้วบังแจ็คเอาข้อมูลอะไรออกมาแล้วทำให้น้องแตงโมเนี่ยนะครับเกิดผลเสียหายหรือเกิดความเสียหายหรืออะไรก็แล้วแต่บังแจ็คจะโดนทำลายความน่าเชื่อถือไปแบบยับเยินเลยนะ ถูกต้องไหมอ่าแล้วคนที่จะจะโดนอีกคนคือใครครับก็คือคุณแม่เพราะคุณแม่เป็นคนส่งไปให้ถูกต้องไหมเกิดบังแจ็คเนี่ยเอารูปเอาข้อมูลอะไรออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วทำให้น้องเสียหายนะทุกคนจะว่าอะไรครับจะโทษบังแจ็คจะโทษแม่ทันทีถูกต้องไหมจะเข้าทางก่อนทันทีเลยเพราะทุกอย่าง มันจะพังพินาศไปหมดเลยแต่เผอิญบังแจ็คไม่เคยเอารูป ของน้องแตงโมเนี่ยมาทำให้เสื่อมเสียหรือมาทำให้เสียหายแม้แต่ครั้งเดียว ถูกต้องไหมเสร็จแล้วบังแจ็คยังเก็บโทรศัพท์เครื่องนี้เอาไว้จนมีการติดต่อคุณหมอแล้วสุดกลับมาได้เนี่ยผมบอกเลยอันนี้แหละคือสิ่งที่นี่แต่คำถามคือมันมีการวางแผนกันตั้งแต่แรกหรือเปล่า วางแผนกันตั้งแต่แรกหรือเปล่าเพราะอะไรครับโทรศัพท์มือถือของน้องหนึ่งคือโทรศัพท์มือถือของน้องที่เชื่อมกับน้องเนี่ยนะครับไปอยู่กับบังแจ็คซึ่งอยู่ต่างประเทศสองก็คืออีกอันหนึ่งอีกเครื่องหนึ่ง หาย หายเฉยๆเลย ถูกต้องไหมโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่เชื่อมกับข้อมูลของน้องหายซะอย่างนั้นอะหายเมื่อวันที่สองตุลาคมถ้าเป็นอย่างนั้นคุณเอกคิดจริงตอนนี้มันกลายเป็นดาบนั้นคือสนองถูกต้องครับจริงไหมฮะ เพราะทีแรกผมก็ไม่คิดไม่ไม่ได้เอะใจนะไม่ได้เอะใจแต่พอเราไล่ไล่เรียงไทม์ไลน์มาไล่ข้อมูลมาเฮ้ยการที่โทรศัพท์หายเนี่ย มันเป็นหนึ่ง ในเรื่องนี้หรือเปล่าว่าต้องให้โทรศัพท์หายไปใช่หรือเปล่า อ่า แล้วที่สำคัญนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าการเก็บรักษาไอคาวเนี่ยมันต้องจ่ายเงินทุกเดือน เพื่อเก็บรักษาไอคาวบังแจ็คต้องจ่ายเงินถึงสามปีเพื่อเก็บรักษาไอคาวไว้อะ จริงไหม จิตสำนึกความเป็นอาจารย์ของบังแจ็คยกความดีให้บังแจ็คค่ะถ้าไม่ใช่การวางแผนก่อนเรื่องมันจะไม่ซับซ้อนเชื่อผมเหอะก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกว่าอันเนี้ย อันเนี้ย หนึ่ง นะครับคือมันมีการวางแผนกันหรือเปล่านะครับถ้ามันมีการวางแผนกันแบบนั้นจริงๆเราต้องกระชากหน้ากากไอ้คนนี้ออกมา ถูกต้องไหมต้องกระชากหน้ากากคนนี้ออกมา ให้คน ทั้งประเทศได้รู้ ว่านิสัยและสันดานคนนี้เป็นแบบไหน ใช่ไหม อ่า เพราะคิดดูว่าจู่ๆบังแจ็คอยู่ที่นู่นตอนนั้นผมสงสัยแล้วว่าเอ๊ะใครเป็นคนส่งไปวะบังแจ็คอยู่ที่นู่นได้ผ้ามาแทนที่จะให้เจ้าหน้าที่กลับส่งไปให้บังแจ็คเพื่ออะไร แต่พอไทม์ไลน์ตอนนี้มันเริ่มเอะใจแล้วว่ามันเป็นการวางแผนหรือเปล่านะว่าวันนี้เมื่อแม่ส่งโทรศัพท์มือถือไปให้บังแจ็คเสร็จแล้วยังไงครับแล้วบังแจ็คเนี่ยมีการเอาข้อมูลต่างๆออกมาเปิดเผยแต่ไม่ได้เอามาเปิดเผยในทางลบตามที่มันต้องการถูกต้องไหมแต่บังแจ็คเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยในทางที่ดีแล้วเป็นการที่ที่เขาเรียกอะไรกำลังค้นหาความจริงมันก็เลยต้องส่งผ้าไปเพื่อทำลายความน่าเชื่อน่าเชื่อถือของบังแจ็ค ใช่หรือไม่ อืม เพื่อใช้ต่อรองอะไรบางอย่างก็คนที่ส่งมือถือนะครับออกมาสารภาพแล้วนะคุณเอก คำถามคือเรารู้อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้ว ว่าใครเป็นคนส่ง ผ้าไปให้ตอนนี้เรารู้หมดแล้วอะไรหมดแล้ว แต่ถ้าวันนี้บังแจ็คออกมาแล้วไล่ไทม์ไลน์ทั้งหมด พร้อมหลักฐาน ดีฝ่าไหมดีฝ่าไหม เพราะอะไรครับ มันจะได้แก้ตัวไม่ได้ มันจะได้พูดไม่ออก มันคือการตอกฝาโลง ถูกต้องไหมคือตอนนี้พวกเรารู้หมดแล้วอะไรหมดแล้วนะครับ แต่คำถามคือหลักฐานไม่มีอะไรไม่มีถูกต้องไหมแต่วันนี้ให้บังแจ็คออกมาไล่ไทม์ไลน์ปุ๊บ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 มันคือการตอกฝาโลงทันที อ่า อุ๊ยใจร้ายไปไหมเนี่ย คำถามคือ ผมจะใจร้ายเกินไปไหมเนี่ย ตะปูจะพอไหมนะ ตอบไปเรื่อยๆครับตอบไปเรื่อยๆครับนะครับ ผมบอกเลยนะครับอ่าผมบอกเลยครับว่า ผมไม่ได้ชมตัวเองนะผมไม่ได้ยกหางตัวเองนะแต่ผมว่า เมื่อผมนะเมื่อบางแจ็คเขามาติดต่ออย่างเงี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะคุยกับบางแจ็คแล้วเดี๋ยวผมจะให้บางแจ็คค่อยๆเปิดในไทม์ไลน์ที่ทำให้คนเข้าใจเยอะมากขึ้น จะไม่ให้บางแจ็คเปิดแบบสเปซสปะดีไหม เดี๋ยวผมจะบอกให้ผมจะจะเหมือนกับแบบเฮ้ยอย่าว่าผมสอนหรือว่าผมนี่เลยแต่เดี๋ยวผมจะไล่ไทม์ไลน์ให้บางแจ็คเพื่อให้บางแจ็คเปิดแบบ เป็น step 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 แบบดีไหม อย่างนี้ดีไหม อ่าเพราะที่ผ่านมาบางแจ็คเปิดเนี่ยอาจจะสเปะสปะไปนิดนึงไม่ไม่ไอ้นี่ทำอะไรเดี๋ยวผมจะให้บางแจ็คไล่เป็นไทม์ไลน์วันนี้เปิดแบบนี้วันนี้เปิดแบบนี้วันนี้เปิดแบบนี้ผมว่าอย่างเงี้ยเราจะได้ประโยชน์มากกว่าไหม อ่า ดีเลยค่ะดีเลยเออตอกเสร็จสวดฝังฮ่าฮ่ากุนซือค่ะดีค่ะ อ่า เห็นด้วยดีมากค่ะโอเคแค่ขอบคุณได้ได้นะครับ นะเตรียมตอกเตรียมตอกพระจันทร์สุดยอดมากค่ะขอบคุณค่ะครับผมอ่าเพราะว่าคือ อ่า ดีมากคุณเอกครับผมขอบคุณมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าถ้าไล่ให้บางแจ็คไล่ดีๆเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยครับว่า เขาเรียกอะไร มันจะเห็นภาพชัดขึ้นมันเห็นข้อมูลชัดขึ้นอะไรชัดขึ้นแล้วสิ่งที่สำคัญพวกนู้นมันจะดิสเครดิตบางแจ็คไม่ได้ นึกออกป่ะพวกนู้นจะดิสเครดิตบางแจ็คไม่ได้ มีข่าวออกมาว่าศพน้องออกมาจากวัดข้างคาวแล้วเสียไปอ่า กุนซือไม่ยอมเข้าพบ ดี เอส ไอ คำถามคือ วันนี้นะครับคนที่ ดี เอส ไอ เรียกไปพบแล้วไม่เข้าพบก็ไม่เป็นไรครับดีครับเพราะบางแจ็คมีข้อมูลในมือเยอะบางทีนึกอะไรไม่ได้ก็พูดออกมาจากประเด็นนะครับออกออกจากประเด็นใช่ก็ได้อยากพูดออกจากประเด็นอ่าใช่วันนี้ใครมา ดี เอส ไอ บ้างวันนี้ไม่มีครับวันนี้เป็นวันเสาร์ครับวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีครับ อ่า วันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะครับอ่ะผมแจ้งข่าวอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ไม่มีนะครับคนที่จะไปพบ ดี เอส ไอ วันจันทร์นี้ไม่มีนะครับเพราะวันจันทร์นี้รู้สึกว่า ดี เอส ไอ จะมีการนัดนะครับมีการนัดก็คือนัดทีมงานทั้งหมดแล้วก็นัดกลุ่ม กลุ่มทีมงานของบ้านพระอาทิตย์กับทีมงานของคุณอัดนะครับเข้าไปเพื่อจะ อ่าสรุปงานกันนะครับเพื่อจะสรุปงานกันนะครับวันจันทร์นี้นะครับแล้ววันอังคารเนี่ยก็จะเรียกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาต่อไปนะครับแต่วันจันทร์เนี่ยตามที่ผมได้ข่าวมาก็คือ ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับจะมีการสรุปข้อมูลทั้งหมดกับทีมงานความคืบหน้าทั้งหมดและมีอะไรเพิ่มเติมอันเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าคุณเอกคุณเอกราชนามโภคินเนี่ยจะไปออกรายการนะครับ ต่อฝาโลงเรื่องของเรื่องของภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ด้วย เป็นรายการไหนเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึง อ่า เมื่อคืนลุงอัดไลฟ์สดอยู่ค่ะถูกต้องครับน่านั่นแหละครับ ดาวแปดแฉกก็ไม่ไปหา ดี เอส ไอ นะครับก็เป็นสิทธิของเขาครับอย่างที่ผมบอกว่า ผมว่าเย็นนี้ทีมงาน ดี เอส ไอ เข้ามาป่วนแน่ทีมงาน ไอ โอ เข้ามาป่วนแน่นอนป่วนก็ป่วนไปครับ ตามที่วิเคราะห์กับคุณเอกถ้าได้ข้อมูลและหลักฐานจากบางแจ็คอีกจะดีมากเลยใช่คุณอาจบอกแล้วเชิญไม่มาก็ต้องออกหมายเรียก ดีครับเพราะว่าถ้ามีคนถามอยากคุยกับบางแจ็คอา พี่อะเมื่อกี้มาดูไม่ทันพูดถึงไหนแล้วครับโอ้ยเมื่อกี้มาดูไม่ทัน รอกันง่วงช่องคุณอัดนะครับอ่าก็อยากจะอยากจะบอกว่าอ่าคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาไม่ได้ทำเรื่องเดียวถูกต้องไหมคุณอัจฉริยะเนี่ยแกทำหลายเรื่องนะแกทำหลายเรื่องเพราะฉะนั้นแกก็ต้องเล่าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เพื่อความคืบหน้าอันเนี้ยผมเข้าใจแต่อย่างกับผมตอนเนี้ย นะผมตอนเนี้ยก็คือนะเรื่องอื่นผมผมวางหมดเลยนะแต่คำถามว่าทำคลิปเอาไว้ไหมแต่ทำคลิปเนี่ยเอาไว้อีกช่องนึงแต่ช่องนี้ผมให้กับน้องแตงโมหมดเลยให้คดีกับน้องแตงโมหมดเลยติดตามวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เอาประเด็นมาเพื่ออย่างน้อยก็มีช่องผมช่องนึงที่ติดตามอย่างตลอดติดตามต่อเนื่องและติดตามทุกวันนะเพราะเราไปอาศัยช่องสื่อหลักไม่ได้ นะหลังจากนั้นก็คือผมก็ต้องอาจจะขอความร่วมมือกับทุกคนที่เข้ามาดูช่วยกันแชร์ข้อมูลไปอะไรออกไปเพราะฉะนั้นการแชร์ข้อมูลของผมเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเรื่องของการทำผิดกฎหมายเพราะผมไม่พูดอะไรที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วผมพูดในหลักข้อเท็จจริงข้อมูลจริงแล้วมาวิเคราะห์ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นคุณจะสบายใจได้การเอาคลิปของผมออกไปนะครับแชร์ออกไปเนี่ยไม่มีการผิดแต่ถ้า ตัดต่อนะครับผมขอให้ตรวจสอบการตัดต่อก่อนเพราะว่าถ้าตัดต่อแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วความหมายมันเพี้ยนอะไรมันเพี้ยนเนี่ยนะครับ คุณคุณจะโดนนะผมนะไม่โดนเพราะผมมีผมมีคลิปตัวหลักอยู่แล้วแต่คุณจะโดนเพราะมันทำความหมายเปลี่ยนหรืออะไรเปลี่ยนหรือคนที่ไปใส่ข้อความเพิ่มเติมหรือใส่เพิ่มเติมแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเสียหายอันเนี้ยผมก็ต้องบอกว่าระวังระวังไว้ด้วย นะครับสู้เพื่อแตงโมครับคุณเอกครับผมยินดีครับนะครับ อ่าและก็ต้องและก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับคนอย่างผมเงินซื้อไม่ได้ครับ ผมไม่แตกต่างอะไรกับบางแจ๊คครับ คนอย่างผมเงินซื้อไม่ได้ครับ นะ นะครับแล้วก็ผมก็ต้องบอกก่อนไว้ก่อนนะครับว่า ช่องผมนะครับช่องผมเนี่ยนะครับไม่มีการเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น นะไม่เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนผมนะครับช่องทางก็คือหนึ่งมาส่งของฝันให้เวลาผมไลฟ์สองก็คือเข้าไปที่ช่องแดงไปดูคลิปแชร์คลิปหรือไปสมัครเป็นสมาชิกช่อง นั่นคือการสนับสนุนผม นะครับ ตามความสมัครใจ ตามความสมัครใจนะครับแต่ที่ดีที่สุดไม่ต้องเสียเงินก็คืออะไรครับไปดูคลิปนะไปดูคลิปอ่าแล้วก็แชร์คลิปไปนั่นแหละคือการสนับสนุนผมแล้ว ถ้าเราทำแบบนี้ เราจะอยู่กันได้อย่างอีกยาวนานอนาคตอาจจะมีคดีใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นมาเราก็สามารถที่จะช่วยกันไปได้ต่อไปถูกต้องไหมเพื่อความ ยุติธรรมของขบวนการยุติธรรม อ่า ใช่ครับผมนะพี่มีความคิดเห็นยังไงกับสื่อที่ไม่เล่นข่าวแตงโม ไม่มีความคิดเห็นยังไงครับนะผมถือว่า อ่าสื่อหลักๆสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรครับ engagement รายได้เพราะเขามีเขามีเขามีค่าอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรเขามีค่าใช้จ่าย ถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นบริษัทไม่ว่าจะเป็นลูกน้องไม่ว่าจะเป็นอะไรเพราะอันนั้นเขาทำอาชีพของเขาแล้วเป็นสื่อเนี่ยนะครับรายได้เขามาจากพวกนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาถูกต้องไหมเราต้องเข้าใจเขานะครับแต่คำถามคือณยุคนี้ณยุคนี้ พวกเราสามารถทำกันได้ ซึ่งแน่นอนครับอย่างกับผมเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันทุกวันทุกวันเพราะอะไรครับเพราะค่าใช้จ่ายผมไม่ได้เยอะเหมือนกับช่องหลัก ถูกต้องไหมช่องหลักแต่เขาจะมีค่าลูกน้องค่าไอ้นู่นค่านี่เยอะแยะแต่ของผมไม่ใช่ผมมีแค่เสียแค่อินเทอร์เน็ตค่าใช้จ่ายรายวัน อะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็คือเข้าใจเข้าใจสื่อเข้าใจสื่อไม่ไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่เราไม่ได้มีธุรกิจไม่มีผลประโยชน์ถูกต้องครับเขามีธุรกิจและเป็นผลประโยชน์เราก็ต้องเข้าใจธุรกิจและผลประโยชน์เขาด้วยนะครับอ่า เปิด <laughs> อ่ะ ช่องแรกนักข่าวทำนอกประเด็นเขาก็โดนระงับนะครับต้องเข้าใจเขาถูกต้องครับนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเขาเป็นธุรกิจนะเขาเป็นเขาเป็นธุรกิจหรือเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจเขานะครับถ้าเราเข้าใจกันอะไรกันเงี้ยนะครับมันมันมันก็สามารถที่จะไอ้นี่ได้ ถั่วเขียวคือใครล่ะครับพี่เอกถั่วเขียวคือใคร นะครับคือธนวยครับ คนก็แค่ไม่ไปดูถูกต้องครับในแอปแดงของพี่เอกใช้ชื่อเดียวกันไหมคะคุณลีลาวดีใช้ชื่อเดียวกันครับชื่อนักรบไม้กระดกเลยครับ นะไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปฟ้าและแอปไหนใช้ชื่อนี้ชื่อเดียวเลยครับนักรบไม้กระดก นับนักรบไม้กระดก การพนันไม่ยุ่งไม่ชวนเล่นการพนันไม่แปะลิงก์การพนันไม่เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าสนับสนุนผมอย่างที่ผมบอกสนับสนุนผมก็คือถ้ามีของฝันก็ส่งของฝัน แต่ถ้าไม่มีก็อย่าไปเสียเงินซื้อ เอากันตรงๆเลยถ้ามีของฝันก็ส่งของฝันแต่ถ้าไม่มีก็อย่าไปเสียเงินซื้อแต่ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วตัวเองไม่ลำบากตัวเองไม่ได้ลำบากอะไรซื้อแล้วแบบสบายใจแล้วอยากจะซื้ออันนี้ก็ตามใจแต่ถ้าลำบากอย่าทำ อย่าทำนะครับเพราะเราจะต้องอยู่กันไปอีกยาวนานไม่ได้อยู่กันแค่นี้ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วไงว่าการช่วยเหลือช่องนะครับหรือครีเอเตอร์มันมีวิธีหลายอย่างที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ถูกป่ะนั่นก็คือช่วยแชร์อ่าช่วยดูคลิปช่วยแชร์คลิปช่วยดูคลิปนั่นก็คือการสนับสนุนแล้วถูกต้องไหมฮะแล้วการสนับสนุนกันแบบเนี้ยมันจะอยู่กันได้ยาวๆแต่ถ้าคุณต้องเอาเงินมาซื้อแล้วมาสนับสนุนผมว่าอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมันจะเดือดร้อนกัน จุดยืนผมเป็นแบบนี้ นะแล้วพี่เอกได้ติดตามทนายตั้มบ้างไหมทนายเดชาออก ออกตัวปกป้องตำรวจแรงมากนะ ติดตามทนายตั้มบ้างไหมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรู้สึกว่า ดี เอส ไอ จะเข้าไปพบทนายตั้มอยู่แล้วครับขอบคุณมากครับ ดี เอส ไอ เนี่ยจะเข้าไปพบกับทนายตั้มและผมเชื่อว่าทนายตั้มน่าจะใส่เต็มแม็ก นึกออกป่ะ คือทนายตั้มอยู่แบบนั้นแล้วผมว่ายังไงก็แล้วแต่ทนายตั้มใส่เต็มแม็กแน่ และผมว่าแอนนา อยู่ในเรือนจำแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ดี เอส ไอ เข้าไป แอนนาจะต้องมีอะไร ออกมาแน่ บอกได้เลยครับว่างานเนี้ย บันไดแน่นอน เงินซื้อผมไม่ได้ครับ กลัวทนายตั้มโดนปิดปากก่อนจัง ไม่โดนหรอกครับ ไม่โดนหรอกครับไม่ต้องกลัวนะครับคือก็ต้องบอกก่อนว่า ข้างในสำหรับผมนะจากที่ผมเคยสัมผัสหรือมาอะไรมาเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะเขาก็จะไม่นี่กันหรอกนะส่วนใหญ่ก็คือทำตัวเองครับคือเขาเรียกอะไรทนไม่ได้อะไรไม่ได้ อ่า แอนนาจะปลอดภัยไหมผมก็คิดว่าปลอดภัยนะครับ นะครับและยิ่งตอนนี้นะครับถ้าสองคนนี้เป็นอะไรไปตั้มกับแอนนาเป็นอะไรไปล่ะเจ้าหน้าที่จะเดือดร้อนผมว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่จะต้องดูสองคนเนี้ย นะครับเรียกว่าดูแบบใกล้ชิดดูแบบไม่นี่เลย ยุงห้ามไต่ไรห้ามตอมเลยเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดอะไรกับสองคนนี้เจ้าหน้าที่บรรลัยเลยนะ จริงไหม อ่า เพราะฉะนั้นการที่ ดี เอส ไอ เขาบอกไปแบบเนี้ย มันก็คือคนที่จะต้องเดือดร้อนคือเจ้าหน้าที่นะครับให้สองคนนี้เป็นอะไรไม่ได้เลยนะครับ เกิดสองคนนี้เกิดแบบมีอริมีคู่อริกันมีอะไรกันทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกันโดนนะครับ บังแจ็คเป็นคนดี ใช่ยุงห้ามไต่ไรห้ามตอมคือผมต้องบอกก่อนว่า เรื่องอื่น เรื่องอื่นผมยังไม่รู้เรื่องของบังแจ็คนะเรื่องอื่นผมไม่รู้แต่เรื่องของโทรศัพท์นะครับ กับสามปีที่ผ่านมากับเรื่องน้องแตงโม ผมถือว่าบังแจ็คเป็นคนที่น่ายกย่องคนหนึ่ง เป็นคนที่น่าเคารพคนหนึ่ง นะครับเป็นคนที่น่าเรียกว่าสรรเสริญคนหนึ่งเลยนะครับแต่เรื่องอื่น ผมไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์นะเพราะผมไม่รู้ความจริงผมไม่นี่ความจริงถูกต้องไหมอ่าแต่สิ่งที่เขากระทำตอนนี้กับเรื่องของน้องแตงโมเนี่ย ผมบอกเลยครับ ว่า สุดยอด ข้อมูลเมื่อสามปีที่แล้วสิ่งรู้ป่ะ ผมเองนะ ก็กลัวใจนะครับตอนนั้นผมกลัวใจอะไรรู้ไหมผมบอกเลยผมยอมรับตรงๆเลยตรงนี้เลย เมื่อสามปีที่แล้วที่ผมรู้ว่าแม่ส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ็ค ผมกลัวอยู่ในอกเต็มอกเลยว่ากลัวบังแจ็คจะเอารูปที่เป็นแบบเหมือนกับเป็นรูปลับของน้องแตงโมน่ะ ไปขายเอารูปลับของน้องแตงโมออกมาแล้วทำให้น้องแตงโมเสื่อมเสียชื่อเสียงตอนนั้นผมบอกเลยผมยอมรับผมคิดแบบนั้นและผมกลัวแบบนั้น แต่หลังจากที่บังแจ็คได้ข้อมูลเอาไปทั้งหมดเนี่ยแล้วบังแจ็คเปิดออกมา ผมถึงได้เชื่อว่าบังแจ็คไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะอะไรครับ เพราะหลังจากที่บังแจ็คได้โทรศัพท์ของน้องไปข้อมูลที่เปิดออกมาไม่มีอะไรตรงไหนที่บังแจ็คทำให้น้องเสื่อมเสียหรือมัวหมอง หรือเสียเกียรติเลย สิ่งที่บังแจ็คเปิดออกมาไม่มีเลย ตอนนั้นผมคิดอย่างเดียวนะผมคิดว่าเฮ้ยชิบหายแล้วส่งไปให้บังแจ็คแบบนี้เพราะแน่นอนครับเราต้องเข้าใจอย่างว่าโทรศัพท์มือถือของน้องมันมีรูปลับๆคือรูปส่วนตัวเนอะป่ะรูปลับๆรูปส่วนตัวรูปที่แบบถ่ายกันเองถ่ายกันเล่นถ่ายในห้องน้ำถ่ายสนุกสนานอันนี้มันมีอยู่แล้ว หรือคุณคิดว่า จะไม่มีผมว่าผู้หญิงทุกคนน่ะมีอยู่แล้ว ถูกต้องไหมเขาเรียกเป็นรูปลับๆแล้วบังแจ็คได้ออกไป โอ้โห อันนี้คือสิ่งที่ผมเมื่อสามปีผมคิดแบบนั้นนะ เมื่อสามปีผมยอมรับผมคิดแบบนั้นเพราะผมไม่รู้จักบังแจ็คผมไม่รู้นี่นะแต่ก็ได้ข่าวไงจากข่าวที่ออกมาว่าบังแจ็คเป็นงั้นแต่หลังจากที่ส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ็คแล้วบังแจ็คเอาออกมาเฮ้ยผมบอกแล้วผมเริ่มเอะใจแล้วว่าเฮ้ยบังแจ็คไม่ใช่คนแบบนั้นนี่หว่าเพราะแทนที่จะเอารูปเหล่านั้นออกมาหาเงินให้ตัวเองเอาออกมานี่ตัวเองเอาหลักง่ายๆ นะ บังแจ็คแค่เปิดเพจ dark หรือเปิดเพจอะไรแล้วเอารูปลับของน้องแตงโมไปลงไปลงไปลงสร้างรายได้เท่าไหร่ จริงไหม นะ เช่นแอปแอปหนึ่งอ่ะถูกต้องไหมไอเพจเพจหนึ่งอ่ะถูกต้องไหมแค่เอารูปน้องเอารูปน้องแตงโมคลิปของน้องแตงโมนะเอาไปลงลงลงสร้างรายได้เท่าไหร่ถูกต้องไหมฮะ แต่คำถามคือ บังแจ็คไม่เคยทำครับ บังแจ็คไม่เคยทำครับและไม่เคยเปิดภาพที่ทำให้น้องเสียหายเลยอันเนี้ยผมยอมรับและผมยอมใจจริงๆเลย แต่ยอมรับครับผมเป็นคนพูดตรงอยู่แล้วสามปีที่แล้ว ผมคิดอย่างนั้นจริงๆผมคิดอย่างนั้นจริงๆแม่บอกพอรู้ข่าวว่าแม่ส่งไปให้เนี่ยผมคือผมหวั่นใจมากผมกลัวใจมากเลยอะ เพราะภาพลับๆของน้องอะเยอะ จริงไหม คิดเหมือนกันบังแจ็คดีกว่าเพื่อนสนิทของน้องถูกต้องครับนี่แหละครับผมถึงได้บอกไงว่าและวันนี้บังแจ็คก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหนและเขาเป็นคนยังไงส่งโทรศัพท์ให้กับ คุณหมอธวัชชัย โดยไม่เอาอะไรสักบาทเดียว และทุกวันนี้บังแจ็คก็ยังเปิดข้อมูลและยืนอยู่เคียงข้างน้องแตงโมเหมือนเดิม นับถือน้ำใจคนคนนี้ครับ แม่น้องแตงโมฉลาดมากเชื่อผมขอบคุณครับคุณต้นโอเคครับตอนนี้บ่ายสองแล้วนะครับบ่ายสองกว่าแล้วเดี๋ยวยังไงขอตัวลงก่อนนะครับขอตัวลงไปพักผ่อนก่อนอะไรก่อนไปทำธุระก่อนอย่างนู้นงี้แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ห้าโมงเย็นมาฟังบังแจ็ค นะครับหลังจากบังแจ็คลงเดี๋ยวประมาณสักทุ่มกว่ามาฟังนักรบไม้กระดกวิเคราะห์ต่อ เอาให้สุดเอาให้มันตามไปด้วยกันวันนี้บอกได้เลยครับว่า บรรลัยเกิดขึ้นเมื่อสองคนมาเจอกันรับประกันได้หลังจากนี้จะมีอะไรออกมาให้เราได้ติดตามและได้ขุดและได้คุยจนยับแน่นอน